ตอนนี้ตี้อยู่ที่เกาหลี หนาวจับใจที่อุณหภูมิติดลบ ฉันได้แล้วสิ่งที่ฉันต้องการ น่ารัก มีแต่คำว่าน่ารักเต็มไปหมด
อยากให้เมืองไทยมีคาเฟ่น่ารักแบบนี้น่ะ คือไม่ได้กินอะไรกันมาเลยเนาะ
สั่ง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 6อย่าง ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต
สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ แอนตี้เป็นคนกินอะไรสกปรกอย่างเงี้ยคะ
เออแม่งซุ่มซ่ามกล้าว่าคนอื่นเนาะ
คงคอนเซปต์
Only go อร่อย
ถ้ากินกันขนาดนี้ข้าวเย็นไม่ต้องกินแล้วโรงแรมนอน
ขยำไม่ได้แล้วนะ
ไม่พูดไม่ใช่เลยนะหายใจไม่ออกอ่ะ
ข้างบนอ่ะมี rooftop ด้วยนะ เราเลือกแล้วว่าเราจะกินไก่กับเบียร์นั่นเองนะคะ เย้ ไม่ถนัด โอ้
โซจูโซจา
ในที่สุดเราก็ได้เจอกัน มาด้วยกันแต่เรามาคนละเครื่องกัน
อยากรู้มากเลยว่าโซลเนี่ยมันจะแค่ไหนกันวะมันจะหนาวแค่ไหนเนี่ยอยากถอดแล้วเนี่ยร้อนกระเป๋าเปล่ากับ pre-order จ้ะ
หนาวด้วย อะถอด อ๋อ เอาพี่ออเดอร์ พร้อม พร้อม
มันจะสักกี่วะตอนนี้กลายเป็นใส่แล้วจ้ะกลัวแล้วจ้ะ
มันจะกี่วะ
นี่นะคะเราไปโดยรถตู้นะคะ รวมโทเวแล้วไปที่กังนัมการโรสุกิเหมาไปประมาณ 90,000 วอน เพราะอะไรกระเป๋าเราคือเยอะมากมาปีหนึ่งเหรอ ไปค่ะขึ้นรถ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANNDAY นะคะ ตอนนี้ตี้อยู่ที่เกาหลีอีกแล้ว รอบนี้หนาวจับใจที่อุณหภูมิติดลบ เราจะไปเที่ยวไหนกันบ้าง ไม่ได้ plan เองเลย เรียกว่ามาเที่ยวตามเขา ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 11 โมงนะคะ มือแข็งไม่ไหว
มันจะสักแค่ไหนเกาหลีกี่องศาแต่ว่าหนามากตอนนี้เอาผ้าห่มที่บ้านมาด้วย
ทริปนี้มาในธีมถุงนอนค่ะ
ทารา
ฉันจะโดนเซ็นเซอร์ในช่องไหมเนี่ย
underwear ค่ะสวยนะคะ
Are you sure?
여러 분 กาแฟมาเสิร์ฟแล้วค่ะ
คนเกา คนเกา อันนี้วานิลาลาเต้ อันนี้ hot latte และ
อเมริกาโน่เย็น ที่ไม่ดูอุณหภูมิอากาศเลยค่ะ
coffee latte Hot คาเฟ่ข้างบนที่ใกล้ๆกับกาแฟที่เรากินน่ารักมาก นี่ไงร้านชุดชั้นในเขาอยู่ข้างบน นี่ไงนี่ไงขายชุดชั้นในนะจ๊ะ จริงๆ trick ของการคลายหนาวก็คือการซื้อกาแฟกิน เมื่อกี้เนี้ยเราคิดว่าเดี๋ยวเราอ่ะจะซื้อกาแฟแล้วก็ถือระหว่างทาง พอสั่งเสร็จเขาถามว่า to go เราก็เข้าใจว่าto go มาถึงแก้วกินในร้านค่ะซาร่าก็เลยบอกว่าเอะใจแล้วแหละเขาถามว่า to go แต่เขาชี้อย่างเงี้ยเหมือนกินที่นี่
น่าจะผิดที่เราแหละ
ดูเป็นรถยนต์ส่วนตัวดีอะ
รถเราเองอะ แต่ว่าเราต้องลดก่อนนะลดน้ำหนักอะ
รอบนี้นะคะเราพักที่แถวกังนัมกาโรสุกิวนะคะ จะใกล้ย่านช้อปปิ้ง แต่หาอะไรกินกันก่อน ซึ่งร้านที่เราจองไว้นะคะ ก็คือร้านโอลิโก จองไว้ตอน บ่ายโมงครึ่ง แต่ว่าเรามาถึงเร็วนะคะ ตอนนี้เที่ยงครึ่งก็เลยลองเข้าไปถามเขาดูว่านั่งได้เลยไหม ถ้าเกิดว่ามีโต๊ะว่างเขาก็เลยเคลียร์โต๊ะให้เรานะคะ เพราะว่าโต๊ะมันไม่ได้เต็ม เบียร์ตอนเที่ยง
ฉันเหรอคะ อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
ฉัน
beef steak นะคะ อันนี้เป็น potato อันนี้เป็นเนื้อ อ้าวแพนไม่กินเนื้อแย่จัง
ถ้ามาต่างประเทศกินได้ท่านบอกว่างี้
ริซอตโต้
ดื้อไม่ดื้อ
ดี มันแบบมันจะไม่เลี่ยนเพราะมันมีกิมจิอยู่ ขอกินแบบหนึ่งคำที่มีทั้งหมูไข่แล้วก็ริซอตโต้ มันต้องกินด้วยกันในหนึ่งคำอร่อย เส้นมันเป็นรสชาติแปลกๆเนาะ
มันไม่ค่อยนัวปะ
อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่คอหมูโอเค ร้านเนี้ยเขาบังคับให้สั่งคนละจานนะคะ เรามา4คนก็คือต้องสั่ง4จาน และที่ไม่มาก็คืออะโวคาโด toast ซึ่งถือว่าเป็นจานใหญ่อยู่เหมือนกัน แล้วเราก็ถามเขาว่าอีกอันนึงที่ออเดอร์ไปยังไม่ได้ เขาไปคุยกันในครัวแบบรู้สึกผิดหนักมาก แล้วก็มี complimentary นะคะ มาเป็น2ปองนี้ ตอนนี้คืออิ่มแล้วเอาจริงๆเมนูที่รอคอย ชิ้นนี้มันดูเหมือนว่าใช้มือได้10 10 10อร่อย อันนี้อันดับ1ริซอตโต้อันดับ2เนื้ออันดับ3พาสต้า
ไม่ต้องสั่งก็ได้
ไม่ต้องสั่งก็ได้ โอเค ตอนนี้เรากินเสร็จแล้วนะคะสำหรับร้านโอลิโกให้คะแนน 8 เต็ม 10 ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 3,300 กว่าบาทนะคะสำหรับ 4 คน ถือว่าราคาแรงกว่าร้านอื่นๆ แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับแพงมาก ก็ถ้าใครมาเกาหลีมาโซลก็มาลองได้ โอเค เดี๋ยวเราจะไปต่อนะคะ ที่ซงซูไปช้อปปิ้งกันนะคะโชคดีมากที่มา4คน เพราะถ้ามา5นั่งรถไฟฟ้าแน่ เพราะตอนนี้ฉันขยับไม่ได้แล้วนะ
ที่ไม่พูด ไม่ใช่เลยนะหายใจไม่ออกอ่ะ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ย่านซงซูร้านแรกที่เรามานะคะ House Buy นะคะ เราจะมาดูผ้าพันคอถุงมือเสื้อกันหนาว
Museum Visitor นะคะเป็นแบรนด์ที่ชาวเราต้องมี
เย้ ชาวเราด้วยว่ะ
ชาวเรา ถามว่ากาแฟดีหรอไม่รู้แต่ว่าแก้วน่ารักมาก
จริง มันน่ารักจริง ฉันชอบร้านนี้มาก ฉันได้แล้วสิ่งที่ฉันต้องการ น่ารักมากผ้าพันคอ อันนี้ก็คือน่ารักมากเลยนะ น่ารัก น่ารัก น่ารักไปหมดเลย น่ารัก มีแต่คำว่าน่ารักเต็มไปหมด Million Achieve ไหนจะเล่าดูดิ <laughs> อุ้ยน่ารัก ก็จะเป็นแนวที่จะต้องคุยๆหน่อย แต่ว่าราคาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 20,000 วอน 25,000 วอน ก็ประมาณ 500-600-700 บาทเท่านั้นเองนะคะ เคสก็คือน่ารักมากนะ เยอะมากเลยอะคือข้อดีคือมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม ไม่ต้องเปลี่ยนทั้งเคส แค่เปลี่ยนลายเดี๋ยวจะให้ดูว่าเป็นยังไง เพราะว่าคุณแพนเขาซื้อแล้วนะคะ น่ารักมากน่ารัก
ดูค่อยเป็นแพนหน่อย แบบนี้เขาไว้ยังไงจ้าเวลาดูทีวี
แกะออกมาได้ด้วย เคสที่นี่อ่ะน่ารักมาก โดยเฉพาะคนที่ใช้ซัมซุงนะ มีทางเลือกเยอะมาก แต่เขาก็ดีไซน์มาของคนที่ใช้โทรศัพท์ทุกรุ่น อย่างอันเนี้ยมันเปลี่ยนได้อะดูดิ คือใส่เคสอันเดิมแต่อยากเปลี่ยนลายก็คือแค่เปลี่ยนอีแผ่นเนี้ย ก็เหมือนเปลี่ยนเคสทุกวัน คือเลือกลายได้เลย อันละประมาณ 300 บาทนะคะ อีแผ่นๆอ่ะ คือคุ้มมาก เรามาถึงตรงดีออยอีกแล้วนะคะ ครั้งที่แล้วเรามามันตอนกลางคืน วันนี้มาตอนกลางวันคนก็เยอะเหมือนกัน น่ารักมาก นี่มันก็คือความน่ารักของย่านซงซูนะคะ เป็นย่านที่มีทั้งคาเฟ่ มีร้านอาหารนะคะ มีร้านเสื้อผ้าเยอะมากนะคะ เป็น designer brand แหละ ดูดิ คือมีแต่มุมน่ารักน่ารักเต็มไปหมด ถ่ายรูปได้เยอะมากนะ สาขาซงซูจะชื่อทั้ง Planet ลึกลับซับซ้อน ตอนนี้นะคะเรากำลังมาที่คาเฟ่ลินอยู่ที่เอเดอร์เออร์เลอร์นะคะ ตรงซงซู คนเยอะเหมือนเดิมแน่นอน เฮ้ย ดี อันไหนที่ยังมีอยู่ อันไหนที่โซเอาแล้ว สมมุติว่าเราอยากได้อันเนี้ยเราก็เอา ticket อันนี้ออกมาปึ๊บไปให้เขา อันนี้เหลืออีกแค่1ชิ้น อันนี้ยังมีอยู่ อู้ตรงนี้คือน่านั่งเหมือนกันนะว่าไป ดีไหม
อยากให้เมืองไทยมีคาเฟ่น่ารักแบบนี้น่ะ
มันก็มีแหละ เราไปมาทุกคาเฟ่แล้วเราอะ
ถ้ารู้ก็พิมพ์มาบอกหน่อย อยากไปใหม่ๆบ้าง น้องวิกด้วย
<laughs> แอบหลอนวัวเหมือนกันนะ
ยิ้มเหมือนกันนะ
ใส่สาวให้ ตอนแรกเราคิดว่าแบบวันนี้พอแล้วกับคาเฟ่กับขนม มันอิ่มอะเนาะ แต่พอมาถึงแล้วไง สั่ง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 6อย่าง มันยังไม่หมดค่ะ รอแป๊บนะคะ เดี๋ยวมาอีกค่ะ
เยอะเฮ้ยอันใหญ่มาก นี่คือไม่ได้กินอะไรกันมาเลยเนาะ
อ่ะ ใช่ ก็แพนบอกว่าแพนไม่เอาแล้วนะของหวานวันนี้ พี่แอนก็เลยไม่ค่อยสั่งอะไรเท่าไหร่
ฉันสั่งแค่อันนี้เอง อันนี้คือพี่ตี้นะจ๊ะ นี่พี่ตี้จ้ะ นี่ก็พี่ตี้จ้ะ นี่พี่ตี้จ้ะ ถ้าจะกินกันขนาดนี้ข้าวเย็นไม่ต้องกินแล้วโรงแรมนอนไปเลย
อันนี้เป็นชีสเค้กนะคะ ครัวซอง
ครัวซองค่ะ
ครัวซอง แล้วก็มีเค้กอันนี้ ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต
สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่
บลูเบอร์รี่
อธิบาย texture ข้างนอกก่อนค่ะ
มันก็เป็นชีสเค้กนะ ที่ค่อนข้างจะร่วนนิดหนึ่ง
ชีสเค้กอะ
อ่ะ ขอบใจ
แต่ว่ารสชาติแบบดี เป็น combination ที่ลงตัว
เมนูนี้นะคะ ก็มีชื่อว่า อังโดฮุมปังอ่ะ
อะไรวะ
ไม่รู้ ไม่ได้อ่านมา
Happy birthday to you
ดูแล้วค่ะ นั่นไง
ก็คือคงคอนเซปต์ คงคอนเซปต์
ไม่แล้วกำลังจะ
ว่าอะไร เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วคือมันร่วงตรงไหนรู้ไหมรองเท้ากู
ตรงแล้ว เช็ดก่อน อะไรวะเนี่ย อ๋อช็อกโกแลตมัทฉะอุ้ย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 
หันมา Yes
แล้วทำยังไงกับรองเท้าที่มันเย็นอย่างนี้ Uniqlo ก็คือไม่ช่วยกูนะตอนเนี้ย
มันกินแล้ว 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 อย่าบ่นตากล้องอย่าบ่น กินแล้ว กบเกลือน เอาไปไหนอะ
ไปขอ มึง ซาร่าตั้งสติก่อนสตาร์ท ตอนเนี้ยดูนี่ กลับมาที่นี่ต่อนะคะ ระหว่างรอ
ขวัญใจคนดูช่องแอนเดย์เลยคุณซาร่าเนี่ย
โอเค อ่ะ เอาคนอีกทีนึงเหรอปล่อยปะ
ธรรมดา
เมื่อกี้เป็นไงมัทฉะ
เฉย
แต่ตอนเนี้ยกูจะฉะแล้ว
มันกรอบ อุ้ยเอามันมีไส้ช็อกโกแลต
อ้าว
แต่ยังไง ฉันยังกัดไม่ถึง
แอนตี้เป็นคนกินอะไรสกปรกอย่างเงี้ยฮะ
เออแม่งซุ่มซ่าม
กล้าว่าคนอื่นเนาะ
คงคอนเซปต์
ไส้อร่อยวะไส้มันเป็นเหมือนช็อกโกแลตเนี้ยเธอ ช็อกโกแลตที่เธอสั่งมาดื่มอะไส้ทะลัก อุ้ยให้ดูไส้
อร่อยปะ
เดี๋ยว
มันคือนูเทลล่าทานโทษนะคะ รังแคก็รักษาแล้วนะคะ
ไม่ ที่นี่นะคะ ทานเสร็จต้องเอาไปเก็บนะคะ ทุกร้าน ไม่สะดุดนะหนูนะ
เดี๋ยวไปเก็บให้
ที่เราจ่ายไปนะคะ 52,000 วอนหรือประมาณพันนิดๆ ราคาขนมที่นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ ย่านนี้นะคะก็จะเป็นสไตล์แบบอิฐอิฐตึกตึกก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ ตรงนี้อยู่ที่ซงซู ลมเย็นเหลือเกินแม่จ้า อุ้ยตรงนี้น่ารัก เดินไปตรงไหนก็คือมีความน่ารักปุ๊กปิ๊กไปหมดเลย โซจูโซจ้า ตอนนี้นะคะเราก็กลับมาที่โรงแรมนะคะ โรงแรมที่เราพักชื่อว่า Enter Room Enter Room หรือว่า Ante Room นั่นเองนะคะ ไม่รู้ว่าอ่านว่าไงอะประมาณนี้นะคะ ข้างล่างก็จะเป็นเหมือน Art Gallery อันนี้เป็น part ของ Reception มีของวางขายอยู่ด้วย มา room tour กันหน่อยดีกว่าค่ะ จริงๆเรามาเช็คอินกันตั้งแต่ตอนเช้าแล้วแหละ โชคดีมากคือเรามาถึง 10 โมงนะคะ แล้วก็ที่โรงแรมอะห้องไม่เต็ม เขาก็เลยให้เราเช็คอินได้เร็วนะคะ เราก็เลยได้ขึ้นมาเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำบางโรงแรมต่อให้ห้องว่างเขาก็อาจจะไม่ให้เราเช็คอินนะคะ แต่ส่วนใหญ่ที่เกาหลีหลายๆโรงแรมอะก็คือต้องเช็คอินบ่าย 3เป็นต้นไปอะซึ่งตอนแรกเราทำใจมาแล้ว แต่พอได้เช็คอินเร็วก็คือ happy นะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะว่าในห้องเนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างแรกที่ชอบนะคะก็คือเตียงนอนคือมันยก step ขึ้นนิดนึง มันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันมี space เพิ่มมากขึ้น เพราะว่าสามารถดันกระเป๋าเข้าไปไว้ใต้เตียงได้นะคะ แล้วก็ประหยัดพื้นที่โดยการให้เตียงอะชิดริมกำแพงไปเลย รู้สึกอบอุ่น เหมือนแบบไม่น่าจะมีใครมายืนข้างๆได้ ห้องของเรานะคะก็เป็นไซส์กระทัดรัดกางกระเป๋าได้แบบค่อนข้างสบายเลย นี่นะคะก็มีชุดนอนให้ด้วยทั้งสำหรับผู้ชายและผู้หญิง ก็มีกระจก มีอ่างอยู่ด้านนอกนะคะ แล้วก็แยกกับห้องน้ำก็เล็กกระทัดรัดทีวีนะคะ มีสบู่เหมือนข้างล่างเลยนะคะ ข้างล่างขาย 5,000 วอนใช่ไหม มี cotton bud มีหมวกอาบน้ำ มีหวีสำลีไดร์เป่าผม กระติกน้ำร้อน แก้ว แล้วก็จะเป็นตู้เย็นนะคะ ในตู้เย็นไม่มีอะไร เราจองมาทั้งหมด 5 คืน 14,000 บาท บวกๆนิดๆเท่านั้นเองนะคะ ตกคืนละประมาณ 2,000 เกือบ 3,000 อ่ะ อยู่ใจกลางเมือง อยู่ติดริมถนนนะคะ แล้วก็ถือว่าสะดวกสบายเลยทีเดียว เรายังไม่ได้นั่งรถเมล์เลย <laughs> นั่งแต่แท็กซี่ก็เลยยังไม่รู้ว่ามันยังไงนะคะ แต่ว่าเรามา 4 คนพอนั่งแท็กซี่มันก็ค่อนข้างสะดวก ซื้อเวลาอาจจะแพงกว่ารถไฟนิดหน่อย แต่ว่าเหมือนวันหนึ่งเราไปได้หลายที่มากกว่า ข้างบนอ่ะมี rooftop ด้วยนะ เดี๋ยววันไหนจะพาขึ้นไป เนื่องจากทริปนี้นะคะ เป็นทริปเกาหลีแบบจองปุ๊บมาปั๊บอะตัดสินใจด่วนๆ เรามีผู้ร่วมทริปก็คือแพนกับซาร่าจริงๆ2คนนั้นนะเขาจองมาก่อนอยู่แล้วเพราะเขา plan ว่าเขาจะมา แล้วเขาจะมาช่วงนี้เขามีวันเขามีร้านเขามีสถานที่เราก็เลยอาศัยแปะเขามานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นร้านต่างๆเนี่ยเขาก็จะ list มาหมดแล้วแล้วก็มาดูว่าวันนี้เราจะไปที่ไหนอะไรไงก็จะเป็น plan หลวมๆแหละเหมือนมาปีนึงอะคือเยอะมากนะคะ แยกเป็นย่านๆเลย เราก็ดูว่ามีร้านไหนที่เราอยากไปมาก อยากไปปานกลาง และไปก็ได้ไม่ไปก็ได้ ก็จะมีหลากหลายเลเวล ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทริปนี้เนี่ยมันจะได้กี่คลิปวันนี้อากาศก็อยู่ที่ประมาณ0ถึง-3นะคะ ถือว่าหนาวทรมานอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวตอนนี้พักผ่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปหาข้าวกินกันต่อค่ะ ตอนนี้นะคะเราออกมาหาอาหารเย็นกิน ซึ่งเราเลือกแล้วว่าเราจะกินไก่ทอดกับเมกชูไก่กับเบียร์นั่นเองนะคะ ซึ่งร้านที่เราจะไปกินก็คือเคียวโชน รอบที่แล้วพี่ตี้กินพี่ตี้บอกว่าอร่อยมาก ฉันไม่ได้กิน ฉันก็ต้องมาลองในครั้งนี้ ตอนนี้อากาศลบเท่าไหร่-4และเรามาถึงเคียวโชน ไม่มีที่นั่ง สาขานี้เต็ม เรียกแท็กซี่แล้วไปสาขาอาปูจองนะคะ วันนี้ต้องได้กินเกี๊ยวโชน มาถึงแล้วนะคะ สาขาอับปูจองเคียวโชน ไป เขามาเสิร์ฟ chips ก่อนเลย
พอเพียงนะ เผ็ดนะ เผ็ด อร่อยนะ อ่ะขอถ้าเผ็ดแบบไม่ซ้ำใครเลย เผ็ดแล้วเผ็ดแบบทำสมาธิ
อุ้ยมาแล้ว
It's so hot. It's so hot. Okay.
It's so hot. โซดาส้มนี่ก็เลิศอยู่เหมือนกันนะ โอ้โห แป้งจ๊อกแบบดีอ่ะ
ในเมื่อเขาให้ที่คีบเรามา เราควรจะกินแต่ที่คีบอย่างนี้ได้เลยปะมีใครจะว่าเราไหม ชนะเลิศไก่ทอดซอสชุ่มฉ่ำแต่ยังกรอบอยู่คล้ายๆบอนชอน แต่ซอสมันจะไม่เหนียวเท่าบอนชอนไหนลองกินฮันนี่ซิเมื่อกี้กินนันเผ็ด จืดไปหน่อยแต่รสเผ็ดอะโอเคอยู่
เรียกว่าอิ่มมากแล้วก็เหลือด้วยกินไม่หมดนะคะ
สำหรับ4ท่านนี่คือสิ่งที่เหลืออยู่เล็กๆน้อยๆเบาๆ
51,000 วอนนะคะ 1,300 1,400 บาท ถือว่ามื้อนี้ อ้วน
กินไหนต่อ
เดินย่อยแป๊บหนึ่งดีกว่า ไม่กินแล้วพรุ่งนี้เหอะ
อยากกินอะไรนะบัวลอย
บัวลอย
เต้าถึงมีบ้านเต้าถึง
เต้าถึง
เป็นจะมีบ้านมี
ตอนนี้เรากลับมาที่โรงแรมแล้ว แล้วก็ตอนนี้คุณซ่ากำลังทำ plan สำหรับวันพรุ่งนี้อยู่นะคะวันนี้เดินไปเท่าไหร่นะ น่าจะประมาณ 18,000 ไหนดูเด้16,809 แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ ไปเที่ยวกันต่อ บ๊ายบาย Good night.